สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องของผมนะครับดูดวงกับพี่ป๊อปชวลันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดาวพุธย้ายนะครับดาวพุธคือเลขสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรจะได้จะเสียจะดีจะร้ายอย่างไรถ้าดาวพุธย้ายมาในวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้แหละนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ สิ่งที่คนราศีพิจิกจะได้รับคือใครที่ทำประกันชีวิตไว้ประกันชีวิตจะออกดอกออกผลนะครับแนะนำและสนับสนุนให้ทำประกันชีวิตแก้เคล็ดไว้นะครับเดี๋ยวนี้ประกันชีวิตราคาไม่แพงราคาถูกๆก็มีนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาจากราภะราภะของคนราศีพิจิกเนี่ยจะไปสู่ภพมรณะนะครับราภะแปลว่าลาภโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่นถูกหวยหรือได้ของอะไรมาแบบง่ายๆฟุกๆนี่คือลาภนะครับส่วนมรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีพิจิกนะครับมีโอกาสเจ็บป่วยณช่วงนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาได้ ป่วยแบบฟุกๆนะครับอย่างเช่นไปติดโรคมาแบบง่ายดายโดยคาดไม่ถึงหรือว่า อยู่ดีๆก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเข้าคงเข้าครัวมีดบาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเดินทางนะครับถ้าชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับก็จะมาจากการเดินทางนะครับการเดินทางจะส่งผลให้เสียหายนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงนี้ก็น่าจะหยุดการเดินทางไว้ก่อนนะครับแล้วก็การพูดจาก็จะส่งให้เกิดความเสียหายทำให้ถึงขั้น แตกหักได้นะครับหรือว่าเลิกคบกับเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวไปพักใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันไปสู่ภพมรณะของคนราศีพิจิกนะครับ คนราศีพิจิกนะครับจะได้ราบได้ผลจากทางไกลเท่านั้นสมมุติว่าท่านมีญาติอยู่ต่างประเทศนะครับท่านขออะไรบอกอะไรเขาอาจจะส่งของมาให้ท่านได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ราศีพิจิก สำหรับใครที่ทำกิจการ กิจกรรมการงานนะครับเกี่ยวกับทางไกลดีลทางอินเทอร์เน็ตทำงานกับคนที่ต่างประเทศ ทำงานกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆโดยที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ช่วงของเดือนนี้นะครับสะสมแต้มไว้ดีๆนะครับหรือว่าพูดจาวางแผนให้ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะครับสำหรับคนราศีพิจิกนะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ คนราศีพิจิกนะครับจะได้ราบได้ผลจากคนที่อยู่ทางไกล เพื่อนจากทางไกล คนจากต่างประเทศ หรือว่าคนราศีพิจิกทำงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกช่วงนี้จะดีมากนะครับ คนราศีพิจิกทำงานเกี่ยวกับภาคออนไลน์จะดีมาก ทางอินเทอร์เน็ตจะดีมาก ดีลงานทางโทรศัพท์ ดีลงานทางอินเทอร์เน็ตไม่ต้องเจอหน้าเจอตัวกันจะดีมากนะครับ คนราศีพิจิกต้องระมัดระวังคำพูด คนราศีพิจิกแก้เคล็ดณช่วงนี้โดยการทำประกันชีวิตไว้นะครับ คนราศีพิจิกจะได้ลาภจากการเป็นการตายนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าใครสักคนหนึ่งนะครับทำประกันให้เราไว้ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ณช่วงนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้แช่งไม่ได้บอกว่าคนใกล้ตัวท่านจะเสียชีวิตและท่านจะได้ลาภนะครับ เพียงแต่ว่าดวงดาวมันบอกเหตุแบบนี้นะครับ เอกสารต่างๆที่ท่านคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้ว และไม่ได้ใช้งานในอนาคตนะครับ แล้วท่านทิ้งไปหรือท่านยังเก็บไว้อยู่ ขอให้ท่านนำออกมาดูวันที่ดูเวลาดูรายละเอียดไว้นะครับ มันจะส่งมันจะส่งผลประโยชน์ให้กับท่านได้ เพราะว่าเอกสารบางอย่างหรืออะไรบางอย่างนะครับ ที่ท่านวางไว้เผลอเลอไว้ นั่นอาจจะกลายเป็นผลประโยชน์ในภายภาคหน้า แต่ว่าท่านอาจจะลืมดูในรายละเอียดก็ได้นะครับ คนราศีพิจิกไม่มีอะไรมากนะครับ จะแถมท้ายให้ด้วยว่าคนราศีพิจิกนะครับ รอหลังเดือนกันยาไปแล้ว ดาวราหูจะย้ายเข้าเล็งลัคนาของท่านนะครับ ถือว่าดีมากๆเดี๋ยวคลิปราหูย้ายนะครับ ผมจะมาพูดมาบอกมากล่าวให้คนราศีพิจิกได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงคลิปนี้สั้นๆ ขอให้คนราศีพิจิกโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ